สุดใครนะพี่โดมไหม
ค่ะ
พี่โดมปกรณ์ลำแต่ว่าทาง ดี เอส ไอ ก็ยืนยันนะฮะพี่โดมไม่เกี่ยวพี่โดมก็ยืนยันว่าซื้อมาอย่างถูกต้องนะครับจริงๆแล้วรถหรูซุปเปอร์คาร์นี่ก็ควรค่ากับบรรดาดาราเซเลบที่มีรายได้มหาศาลอยู่แล้วเดี๋ยววันนี้ไปตรวจสอบฮะบรรดาศิลปินดาราหลายคนเนี่ยก็ใช้รถหรูซุปเปอร์คาร์เหมือนกันแต่บอกก่อนไม่เกี่ยวข้องกับคดีอายัดรถแต่ประการใดไปตรวจสอบพร้อมๆกันครับ
หากจะ list รายชื่อดาราที่มีรถหรูมูลค่าทะลุหลัก สิบ ล้านถึง ยี่สิบ ล้าน คงไม่ได้มีแค่ชื่อของโดมปกรณ์ลัม ที่ตกเป็นข่าวฝากขาย Lamborghini Huracan แอล พี หกหนึ่งศูนย์ Spider สีเขียวในโชว์รูม หลังพบรถคันดังกล่าว อาจถูกโจรกรรมมาจากประเทศอังกฤษ แต่ก็ยังมีนักแสดงหนุ่มบอยปกรณ์เจ้าของรถ Lamborghini Gallardo แอล พี ห้าหกศูนย์ สีเขียว ที่เคยตกเป็นข่าวครึกโครมเช่นกัน เพราะรถคันดังกล่าวซื้อต่อมาจากผู้ต้องหาในคดียักยอกเงินสจลที่ซื้อต่อมาในราคา สิบสามล้านห้าแสนบาท จากราคาเต็ม ยี่สิบสามล้านห้าแสนบาท และถูกปปง.สั่งอายัดรถไปตรวจสอบ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ยื่นเอกสารชี้แจง และได้รถคืนมาในที่สุด ถึงแม้จะมีข่าวไม่ดีเกี่ยวกับรถหรู แต่การเป็นเจ้าของคือสุดยอดแห่งความปรารถนาของดาราอีกหลายคน อย่างสองดีเจที่คลั่งไคล้ในดีไซน์และความแรงของซุปเปอร์คาร์ อย่างดีเจเพชรจ้าและดีเจภูมิ ก็มีรถหรูหลายคัน ไม่ว่าจะเป็นรถหรูสไตล์กัปตันอเมริกา เชฟโรเลต คลอเวสติงเลคูเป้ ราคา ยี่สิบ ล้านบาท รถ Audi ที ที อาร์ เอส ซึ่งถือเป็นรุ่นแรงที่สุดของตระกูล ที ที ราคาราวๆ ห้า ล้านบาท และรถหายากที่มาพร้อมกับราคาสูงลิ่ว อย่าง Ford Mustang Shelby จี ที ห้าร้อย ส่วนเจ้าพ่อขาแดนซ์ เจเจตริน ก็ยอมทุ่มเงินเพื่อได้ครอบครองรถหรู Porsche รุ่น เก้าเก้าหนึ่ง เอส เช่นเดียวกับคุณนายฟองเบียร์นุ่นวรนุชสะใภ้ตระกูลภิรมย์ภักดี ก็มี super sport car Aston Martin ดี บี เอส Volante เอาไว้เสริมบารมีกับราคาที่ ยี่สิบสอง ล้านบาท ส่วนนักแสดงสาวเจนี่เทียนโพสุวรรณก็เป็นเจ้าของรถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S ซุปเปอร์คาร์ในตำนานของ Porsche กับราคา ยี่สิบหก ล้าน นอกจากนี้เจ้าตัวยังเป็นเจ้าของรถจากัวรุ่น F-Type วี แปด เอส Convertible สนนราคา สิบสามล้านเก้าแสนบาทอีกด้วย ไม่ต่างไปจากว่าที่คุณแม่ป้ายแดงอย่างชมพู่อารยา แม้เจ้าตัวจะเป็น brand ambassador รถ Mercedes-Benz ประเทศไทย แต่สาวชมพู่ก็เลือกเป็นเจ้าของรถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง ซึ่งมีราคาเริ่มต้นที่ สิบสองล้านหกแสนบาท และ เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera S ราคาเริ่มต้นที่ สิบสี่ล้านห้าแสนบาท ส่วนซุปตาอ้ำพัชราภาก็มีรถ Porsche Panamera สนนราคาที่ สิบเอ็ดล้านสี่แสนบาท ยังรวมไปถึงนักแสดงสาวเนยโชติกา ที่เป็นเจ้าของรถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera S สนนราคาเบาๆที่ สิบเจ็ด ล้านบาท ส่วนนักแสดงสาวดิวอริสราก็เป็นเจ้าของรถหรู Porsche รุ่น เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera จี ที เอส สองพันสิบห้า ราคา สิบเจ็ด ล้านบาท ที่เจ้าตัวถอยออกมาเป็นของขวัญวันเกิดให้กับตัวเอง เช่นเดียวกับนางเอกพันล้านอย่างใหม่ดาวิกา ที่คุณแม่ถอยรถ Porsche Cayman ราคา สิบ ล้านบาทให้เป็นของขวัญวันเกิด